เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ หลวงพี่ก็ได้มาพูดคุยในวิชาชีวิตตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะที่ วัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้นะโดยวันนี้ก็เอาเรื่องราวใน พระไตรปิฎกนะ เอาเรื่องราวในพระไตรปิฎก นะเล่ม ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่เล่มมาพูดคุยกัน นะตั้งแต่เรื่องของ การเพราะว่า วิชาชีวิตที่จะทำให้เราได้มีความสุขนั้นเนี่ยนะเช่นในเรื่องของความไม่โกรธนะความไม่โกรธ มีเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ ประทับอยู่ที่ วัดเชตวันมหาวิหารเนี่ยนะก็ ปรากฏว่าพระติสสะนะซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของพระองค์เนี่ยเกิดความโกรธเคืองเพื่อนพระสาวกนะที่มาต่อว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเกิดความโกรธนะพระองค์ก็เลยทรงตรัสว่าโอ้ เธอจะโกรธไปทำไมติสสะนะ ความไม่โกรธเนี่ยนะเป็นธรรมนะเป็นธรรมอันประเสริฐนะ สำหรับเธอนะ แท้จริงเนี่ยบุคคล ผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็เพื่อกำจัด ความโกรธนะความถือตัว นะแล้วก็การลบหลู่ คุณท่านนะเพราะนั้นก็คือหมายถึงว่าเราพึงที่จะได้เป็นผู้ที่มีความเมตตามีความไม่โกรธนะไม่ถือตัว นะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะไม่ลบหลู่คุณท่านไม่อกตัญญูอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็มีถ้อยคำอยู่ในพระไตรปิฎกนะเล่มที่สิบหกหน้าสามร้อยนะสามร้อยสามสิบหก นะ เพราะฉะนั้นความไม่โกรธเนี่ยก็เป็น สิ่งที่งดงามที่พระองค์ทรงตรัสว่า ติสสะเธอจะโกรธทำไมอย่าโกรธเลยติสสะความไม่โกรธเนี่ยเป็นธรรมอันประเสริฐสำหรับเธอ นะแท้จริงเนี่ยบุคคลผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็เพื่อกำจัดความโกรธ ความถือตัวนะและความลบหลู่คุณท่าน นะเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้นะ ย่อมเป็นสิ่งที่มีความงดงามเพราะพอเราโกรธแล้วเนี่ยสมาธิเราก็จะเสีย นะพูดอะไรก็แบบ มันค่อนข้างจะแบบสะดุดไปหมดอ่ะนะนอกจากเรื่องความไม่โกรธแล้วนะเพราะว่าพอโกรธปุ๊บเนี่ยมันความแปรปรวนในร่างกายนะกระแส การหมุนเวียนสูบฉีดโลหิตเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป นะอาจเกิดโรคภัยได้เหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ในเรื่องเราใน อุปาทาปริ ตัสนาสูตรนะซึ่งเป็นเรื่อง การที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนพระสาวกถึงเรื่องการไม่ยึดมั่นถือมั่น นะเพราะว่าถ้า ถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะจิตไม่ถูกครอบงำนะพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อจิตไม่ถูกครอบงำนะอริยสาวกจึงไม่หวาดกลัวนะ ไม่ลำบากใจนะไม่ต้องห่วงใยนะไม่ต้องสะดุ้งนะเพราะว่า เพราะไม่ถือมั่นนะอันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดนะอยู่ในเล่มที่สิบเจ็ดหน้า เอ่อ หน้ายี่สิบเอ็ดนะหน้ายี่สิบเอ็ด นะที่ พระองค์ทรงตรัสว่าเอ่อ เมื่อจิตไม่ถูกครอบงำนะอริยสาวกเหล่านั้นจึงไม่หวาดกลัวไม่ลำบากใจไม่ห่วงใย นะและไม่สะดุ้งเพราะไม่ถือมั่น นะคือถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเนี่ยนะความห่วงใยทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยเอ่อมันก็ไม่มากหรือว่ามีอะไร เกิดขึ้นกับตัวเราถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นความหวาดกลัวมันก็ไม่มีนะเมื่อจิตไม่ถูกครอบงำอริยสาวกก็ไม่หวาดกลัวนะ ไม่ลำบากใจไม่ห่วงใย นะเพราะว่าบางทีแบบเรา เอ่อ มีทรัพย์สมบัติมากนะเอ่อกลัวทรัพย์จะถูกโจร ชิงวิ่งราว ไฟไหม้บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราก็ ก็ไม่ต้อง หวาดกลัวไม่ต้องห่วงใยเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน ความเป็นจริงของชีวิตความไม่ยึดมั่นถือมั่นความมีเมตตาความไม่โกรธต่างๆเหล่านี้นะก็เป็นคำสอนที่มี มีความสำคัญนะ นอกจากนี้ในการดำรงชีวิตพระองค์ก็ สอนพระสาวกว่าให้เธอทั้งหลายเนี่ยพึงแผ่เมตตาออกไป นะออกไปแผ่เมตตาไปทั้งทิศทั้งสี่นะเหนือใต้ออกตกทิศบนทิศล่างแผ่ออกไปตลอดโลกนะ ทุกหมู่เหล่าเลยนะไปในทุกที่ทุกสถานนะด้วยเมตตาจิตนะอันไพบูลย์นะไม่มีขอบเขตนะไม่มีการเบียดเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็เป็น เนื้อหาสาระนะว่าความเมตตานั้นเนี่ยให้เราแผ่ออกไปแผ่ไปทุกผู้ทุกคนไม่ต้องไป เลือกที่รักมักที่ชังนะ แผ่ไปแบบไม่มีขอบเขตนะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดหน้าสี่ร้อยสิบเอ็ดนะสิบแปดหน้าสี่ร้อยสิบเอ็ด ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอนั้นพึงมีสตินะมีเมตตาจิตแผ่ไปในตลอดทั้งทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียงอะไรแผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกที่ทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ไม่มีขอบเขตนะไม่มีความเบียดเบียนอยู่ นะแผ่ออกไปนั้นเพราะฉะนั้นในการทำบุญบางทีเราก็จะมีบทแผ่เมตตา นะแก่ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแผ่บุญกุศลไปเพราะว่าบางทีชีวิตเราเราไม่รู้เรื่อง เอ่อแบบ เอ่อในเรื่องของจิตวิญญาณน่ะจิตวิญญาณซึ่งเอ่อมันก็แล้วแต่คนบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ นะ บางทีแบบบ้านเนี่ยอยู่แล้วมันก็ร้อนรุ่มนะไม่สบายใจ ไม่ค่อยเจริญอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็คนในบ้านก็เจ็บป่วยอุบัติเหตุนู่นนี่มันบางทีมันมีครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าบางทีมันมีแบบมันมีแบบวิญญาณของพวกอมนุษย์เนี่ยวิญญาณของพวกเปรตพวกอสุรกายเนี่ย พวกนี้อยู่ นะเพราะนั้นบางทีแบบมันทำให้คนอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่แบบไม่ไม่เป็นสุขอ่ะนะอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องจริงนะที่แบบว่า ครูบาอาจารย์ท่านท่านเคยเคยเคยพูดไว้ แบบนั้นเลยว่าในเรื่องของอาถรรพ์เนี่ยว่าอาถรรพ์เนี่ยมัน มันมันบางทีมันมันเป็นความเลวร้ายนะที่มันเกิดจากพวกวิญญาณนะบ้านที่อยู่อาศัยบางทีก็อยู่ไม่เป็นสุขนะอาจเกิดไอ้อะไรต่างๆเนี่ยเกิดสิ่งที่ เอ่อเกิด อ่ะมันมีเป็นที่อาศัยอมนุษย์ของเปรตของผีตายโหงอะไรเงี้ยเพราะนั้นบางทีเราได้แผ่เมตตาไปเนี่ยนะก็ก็ก็จะทำให้เรา เราแบบว่า เอ่ออยู่เป็นสุขขึ้นอย่างน้อยท่านก็สอนว่าคนที่มีใจคับแคบเนี่ยคนที่มีใจคับแคบเนี่ยก็จะแบบมีความเดือดร้อนอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขแต่ถ้าคนที่แบบมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีใจกว้างขวางเนี่ยทำบุญอุทิศให้พวก สิ่งต่างๆเนี่ยพวกเปรตพวกเอ่อ จิตวิญญาณชั้นต่ำพวกไอ้ เอ่อ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยนะเอ่อ อันอันนี้หลวงพี่เคยเคยเคยได้อ่านจากบทความของ ของเจ้าเลยนะนะเจ้าเจ้าเขียนเลยเจ้า นะเจ้าประเวศณเชียงใหม่เขียนไว้เลยเรื่องเอ่อ ชำแหละชำแหละกฎแห่งกรรมเนี่ยว่า กฎแห่งกรรมเนี่ยมันมันมีจริงนะบางทีแบบว่าชาตินี้เราอาจจะจน นะเพราะว่าอดีตชาติถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักก็เป็นเพราะอดีตชาติเราไม่ค่อยได้ทำกุศลมา บางคนชาตินี้มันทำ ไม่ค่อยดีเลยแต่ทำไมมันรวยอันนี้ก็ชาติก่อนมันดีมาแต่ว่าก็เป็นอันว่ารู้กันว่าชาติหน้ามันต้องไม่ดีแน่อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ เพราะนั้น การมีสตินะการเจริญภาวนาในสติปัฏฐานสี่นะการพิจารณาใน ในเวทนาในกายนะในกายเรานะมีสติสัมปชัญญะนะ รู้ถึงกายว่าทำอะไรอยู่นะในเวทนามีความสุขความทุกข์ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเราใช้ความคิดนะใช้ความคิดเป็นทาสเราเนี่ย โอ้เราจะมองโลกแบบสวยงามเลยมามองใช้ความคิดมองนู่นมองนี่โอ้โลกสวยงาม แต่ถ้าเราเอาความเราเราถูกความคิดใช้อะคือเราเป็นทาสของความคิดเนี่ยโหเรานี่แม่งตกนรกเลยอะ ตกนรกเลยคือแบบว่าคิดมากคิดน้อยใจคิดเสียใจคิดกังวลใจอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนอันนี้ตกเป็นทาสของความคิดเนี่ยอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาว่าถ้าเราเอาความคิด นะเป็นทาสเราแล้วก็เป็นทาสเรานะคือเราใช้มันเนี่ย เราจะอยู่แบบมันอยู่มีความสุขอยู่แบบสวรรค์แต่ถ้าเราถูกเราเป็นทาสของความคิดแล้วก็เรา เหมือนอยู่ในนรกเลยอย่างนี้เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของสติปัฏฐานสี่การพิจารณาในกายนะมีสติสัมปชัญญะอยู่นะในเวทนานะในจิตจิตของเรานะมีสตินะที่บอกว่าที่หลวงพี่เคยคุยเพราะในพระไตรปิฎกก็มีว่าจิตเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อเป็นตัวรักษาจิตเป็นตัวปกครองจิตเป็นตัวดูแลจิตนะว่าเฮ้ยจิตตอนนี้คุณโกรธแล้วนะ สติก็จะเรียกเฮ้ยคุณ จิตคุณโกรธแล้วนะ คุณ คุณรู้ตัวเปล่า นะ คุณรู้ตัวไหมคุณโกรธอยู่อ่ะ เฮ้ยเบาๆหน่อยดีน้อยหน่อยดิน้อยหน่อย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่า จิต แบบคิดไม่ดีอ่ะเฮ้ย จิต คุณคิดไม่ดีนะมันเป็นบาปนะไม่ดีนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นในกายเวทนาในจิตในธรรมนะในธรรมหลักธรรมคำสอนก็ดี นะการพิจารณาในธรรมได้จิตพิจารณามีสติพิจารณาในธรรมก็ทำให้เรามีจิตใจผ่องใสนะไม่โทมนัส เสียอกเสียใจกัดกุ้มทุกอกทุกใจอันนี้ก็มีในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าหน้าสองร้อยสิบหก นะหน้าสองร้อยสิบหกพูดถึงสติปัฏฐานสี่ เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปดูที่ที่เทวดาสิงสถิตอยู่ เอ่อสติปัฏฐานสี่ประการมีอะไรบ้างนะก็คือหนึ่งพิจารณาเห็นกายในกายอยู่นะมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะนะสองพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาสามพิจารณาเห็นจิตในจิตนะพิจารณา สี่พิจารณาเห็นธรรมในเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายนะเพื่อมีสติสัมปชัญญะเพื่อกำจัดโทมนัส นะ โทมนัสก็คือความโศกเศร้าเสียใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะในเรื่องของเอ่อ สติปัฏฐานสี่นะการดำรงชีวิตในวิชาชีวิตนะขอให้เราได้เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะอย่าไปฝังทางอย่าไปทำให้กฎแห่งกรรมนั้นผิดธรรมชาติคนที่เขาดีกับเรานะเราก็ต้องดีกับเขานะเราเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยลูกน้องคนไหนมันพูดน้อยแต่มันทำงานดี นะมันไม่ขี้ประจบเนี่ย นะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาไม่ใช่จะเอาช่วยแต่ไอ้คนที่มันขี้ประจบไอ้คนทำดีไม่ได้ดีเนี่ยถือว่าเราขวางทางเขาเนี่ยนะเรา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 จะไม่เจริญ นะเพราะวิชาชีวิตเราก็ต้องการให้คนเจริญนอกจากนี้ในเรื่องของสมบัติในโลกนี้ที่เราปรารถนากันนะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัตินะรูปร่างหน้าตาทรัพย์สินความร่ำรวยนะ มีบ้านเรือนใหญ่โต รถยนต์คันใหญ่นะเอ่อมีเอ่อ สวรรค์สมบัตินะแล้วก็นิพพานสมบัติแล้วแต่ว่าเราชาวโลกเราเอาแค่มนุษย์สมบัติกับสวรรค์สมบัติก็พอนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีมีมนุษย์สมบัติเยอะ นะมีมนุษย์สมบัติเยอะมีบ้านหลังใหญ่มีเงินมากมายมีอะไรเยอะแยะแต่อยู่คนเดียว กินอาหารก็แบบไม่ค่อยอดอดอยากอยากแต่รวยรวยเยอะนะสมบัติมากมายแต่ว่าประหยัดแล้วอยู่คนเดียว อันนี้แบบว่ามันมันก็อาจจะมีมีทรัพย์สมบัติจริงแต่ว่า ความเป็นมนุษย์สมบัติมันก็ไม่เพียบพร้อมนะสู้คนจนที่แบบว่าอยู่ในศีลในธรรมนะประพฤติดีประพฤติชอบนะแม้จะรวยน้อยหน่อยแต่ก็มีความสุขกันทั่วหน้าทั้งลูกหลานเหลนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็เป็นเพราะความมีเมตตาความเอ่อกตัญญูกตเวทีต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นบางทีเราต้องเชื่อนะต้องเชื่อในเรื่องของของกฎแห่งกรรมต่างๆนะว่า ทุกที่อ่ะมันมีอ่ะที่ ที่มันเป็น อยู่แล้วดีตรงนี้ก็อยู่แล้วไม่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นเอ่อ เราก็พึงจะต้องแบบรักษา จิตใจนะจิตใจของเราของเราให้ดีนะสร้างกรรมดีนะพยายามสร้างกรรมดีเพื่อจะ ล้างกรรมชั่วอย่างน้อยกรรมชั่วในชาติก่อนก็ได้อาจจะได้เบาบางลงมันอาจจะไม่หมดไปแต่ว่ามัน มันก็อาจจะเบาบางลงไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเราก็ต้องแบบว่าเออมีความเห็นอกเห็นใจนะในเรื่องของเอ่อ กฎแห่งกรรมนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามัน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 ใช่เลยอ่ะนะที่ที่เราจะต้องอันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูสถานที่ที่แบบว่าเป็นเอ่อสวรรค์ในโลกมนุษย์นะ เป็นที่ที่แบบว่าเอ่อทำไมสถานที่นี้ถึงแบบได้งดงามตะการตาเช่นนี้นะแต่ว่าถ้าไปอาจจะผิดหวังก็ได้ไม่แน่ใจแต่ว่าเอ่อตลอดระยะเวลาที่หลวงพี่มาที่ วัดพระเจ้าเม็งรายนี้ก็พยายามให้ที่ตรงนี้เนี่ยนะเป็น สถานที่ที่แบบว่าเหมือนเป็นที่ สิงสถิตนะของเราเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะเดี๋ยวเราดูกันไปนะอันนี้ก็เป็น วัดพระเจ้าเม็งรายซึ่งหลวงพี่ก็เคยมา บูรณะซ่อมแซมอยู่แต่ตอนนี้ก็หลวงพี่ก็ไป อยู่ที่ ที่ที่นู้นละที่อันนี้ก็เป็นองค์พระเจ้าข้าคิงนะเป็นพุทธรูปโบราณ นะเอ่อ ก็เอ่ออันนี้ก็ ก็นี้ก็พาได้พานำชมนิดเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้เป็นหอไตรนะหอไตร หอไตรเก่าแก่ มีพระอุโบสถ นะเดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่าเอ่อสวรรค์บนโลกมนุษย์ นะมันอาจจะไม่ได้เป็นการพูดเกินเลยไปหรอกนะแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆแบบเหมือนเป็นที่ สิงสถิตของเราเทพเทวดาที่ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความ สะอาดงดงามนะมี ผู้ ดูแลรักษา นี่แหละคือตรงนี้แหละคือสถานที่ที่เป็น ที่ อยู่ของเราลุกขเทวดาทั้งหลาย นะเนี่ยคือถ้าพูดถึงเวลานี้ขณะนี้เนี่ยหลวงพี่ว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ มีความสะอาดสวยงามที่สุดในโลก ในโลกเลยนะเพราะว่าดูถึงแม้ว่าจะมีใบโพธิ์ร่วงหล่นมากมายแต่ว่าก็มีคนดูแลรักษาแบบอย่างอย่างดียิ่งนะเพราะนั้นอันนี้เมื่อกี้หลวงพี่ก็พออ่านเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วก็เลยนึกถึงเรื่องเออมันจริงนะว่าที่อาถรรพ์นะที่ที่แบบว่าเทพเทวดาอยู่ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็จะมีความ สะอาดงดงามแบบเนี้ยสมกับที่เทพเทวดาท่านได้ อยู่อาศัยนะแล้วเรามาอยู่เราก็ร่มรื่นนะที่นี่แบบโอ้โหต้องคนมีบุญจริงนะถึงจะถึงจะแบบว่าได้มาสัมผัสได้แล้วตรงนี้เป็นคติความเชื่อเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ต้นโพต้นเนี้ยมีตำนานในพงศาวดารโยนกว่ากษัตริย์ศรีลังกาได้ถวายพญามังรายมาแล้วพญามังรายก็ ถวายมาสี่ต้นแล้วเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อน เพราะฉะนั้นพอต้นนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีพลังชีวิตสูงนะเพราะว่าคือเป็นต้นไม้เก่าแก่แล้วบางทีแบบใครที่ท้อแท้มากมายเนี่ยเขาบอกว่ามาเกาะ มาเกาะต้นโพเนี่ย มาเกาะ ขอพลังชีวิต ให้มีความแข็งแรงให้สมหวังสมปรารถนาให้เป็นสิริมงคลหรือเราก็ไม่ให้เพ้อฝันนะเพราะว่าหลวงพี่ก็ไม่ชอบเรื่องการเพ้อเจ้อไสยศาสตร์อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมให้พวกเราเห็นว่านี่แหละคือคือสวรรค์สวรรค์บนดินที่แบบว่า หญ้าเยอะก็เขียวสะอาดน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นไปต่างๆเป็นที่ที่เป็นอาถรรพ์แต่เป็นอาถรรพ์ที่เป็นมงคล เพราะว่าสถานที่บางที่เนี่ยไปอยู่แล้วมันร้อนรุ่มอยู่แล้วก็ไม่เจริญอยู่แล้วก็พี่น้องทะเลาะกันลูกหลานทะเลาะกัน ไม่ไม่ได้มี อะไรที่เป็นประโยชน์เลย พวกเราเคยเห็นเปล่าล่ะอย่างแบบ คนมีเงินมากๆอ่ะแต่ว่าเขาอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย แต่ว่าเขาอยู่บ้านแค่วันหนึ่งห้าหกชั่วโมงเอง เขาอยู่แค่นั้นเองหรือว่าเขามีบ้านพักตากอากาศห้าสิบล้านร้อยล้านสามร้อยล้าน ปีหนึ่งอ่ะเขาไปใช้บ้านตากอากาศแค่สิบวันสิบห้าวันเองอ่ะ เพราะนั้นแบบว่าจริงเหรอที่ว่า เขาได้ใช้ทรัพย์สินที่เขามีอย่างคุ้มค่า จริงเหรอว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุขใจเขา ไม่ห่วงใยเขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ไหมเพราะอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมื่อกี้หลวงพี่ก็อ่านให้ฟังในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดไปแล้วในเรื่องเอ่ออุปาทาปริตัสนาสูตรนะว่าเราต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นที่พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าจิตไม่ถูกครอบงำอริยสาวก ก็ไม่ต้องหวาดกลัวไม่ลำบากใจนะไม่ต้องห่วงใยนะไม่ต้องสะดุ้งเพราะว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น นะแล้วก็ให้เราแผ่เมตตาไป แผ่เมตตาไปทุกทิศเลยทิศเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องบนเบื้องล่างแผ่ไปตลอดโลกแผ่ไปทุกหมู่เหล่าในทุกที่ทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ไม่มีขอบเขตไม่มีความเบียดเบียนกันต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนกับพระติสสะซึ่งเป็นหลานว่า เธอจะโกรธไปทำไมอย่าโกรธเลยติสสะนะความไม่โกรธเนี่ยมันเป็นธรรมมันประเสริฐสำหรับเธอแท้จริงเนี่ยบุคคลผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็เพื่อละความโกรธความถือตัวและความลบหลู่คุณท่านเหล่านี้เป็นต้น วันนี้หลวงพี่ได้นำพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วก็นำเนื้อหาในเรื่องของกฎแห่งกรรมเล็กน้อยที่เขียนโดย เจ้าเจ้าประเวศณเชียงใหม่ที่หลวงพี่ได้มีโอกาสอ่านเนี่ยแล้วแบบเกิดความซึมซับ เชื่อในเรื่องของ ของบุญนะในเรื่องของบุญในเรื่องของผลแห่งกรรมว่ามันมีอยู่จริงว่าทำดีย่อมได้ดี นะทำดีเป็นเหตุผลก็คือความดี ทำชั่วชั่วคือคือเหตุแต่ผลแห่งความชั่วที่เราได้รับนั่นคือผลเหล่านี้เป็นต้น และที่นี่คือที่ที่เป็นที่สิงสถิตของเหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกใบนี้และมีความเก่าแก่งดงามสะอาดสวยงามสมฐานะของความเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงปลูกโดยปฐมบรมกษัตริย์แห่ง นพบุรีศรีนครพิงค์หรือ เมืองเชียงใหม่ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะ ในโลกนี้และสถานที่แห่งนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เหล่าเปรตเหล่าพูดผีปีศาจนะอมนุษย์ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานก็ขอให้ได้มารับในบุญกุศลนี้ด้วยเจริญพร